ขิงไว้หน่อยขิงไว้หน่อย
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอโทษพี่ปืนนะไม่ได้ไม่ได้นี่นะไม่ได้คือได้พูดกันเลยคือพูดถึงว่าพูดถึงว่าไม่ผมจะคุยเล่นอยู่โอ้โหถ้ามันได้จุดโทษตายแล้วพี่ปืนไม่ได้แชมป์
ขอโทษนะพี่ขอโทษนะ ขอพูด อ่ามันความเป็นจริง วันนั้นนะพูดถึงความเป็นจริงนะถ้าวันนั้นถ้าผมได้นะพี่ไม่ได้แชมป์แน่นอน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังนานจัดให้ วี สอง ครับ วันนี้ครับเรามาเจอนักฟุตบอล นักมวย แล้วก็ต้องบอกว่ายอดคอนเทนต์อีกหนึ่งคนครับสำหรับทางด้านของ ห้าแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครเดี๋ยวไปดูไซส์ไหนเอาละกันแต่หัวม้วนนี้ครับต้องขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการครับขอบคุณครับกับตันแปะครับ แอท พี เอ อี ครับหนึ่งแปดครับช่องทางที่ดูฟุตบอลดีฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายครับขอบคุณครับนี่ครับเสื้อพิมพ์ลายครับแบรนด์คอมพาร์ทครับคิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ทครับขอบคุณครับสนับแข้งครับ ทู แซด ครับสนับแข้งเสริมใยเหล็กครับเจ้าแรกครับของประเทศไทยขอบคุณครับเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองครับโดยเฉพาะ Honda ครับจบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑลครับเราไปดูกันว่าผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใครกงเมืองมินครับไป
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ครับต้องบอกว่าเดินทางมาถึง อี พี ที่สามสิบเก้าครับของรายการบังนานจัดให้ วี สอง ครับวันนี้เรามาพูดคุยกับฝ่ายจัดอ่าเขาเรียกว่ารายการของคนมินบุรีว่าได้ไหมพี่
ใช่ครับ
วันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวสองท่านเลยครับ
สวัสดีครับผมกงเมืองมินนะครับ
ครับสวัสดีครับผมหลุยส์ลมหนาวครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเจอตัวตึงเลยสองคนเลยอันนี้ก็สายยูทูบเบอร์อันนี้ก็เขาเรียกสายอะไร
ไม่รู้สายเมาครับ
สายเปย์สายเปย์
สายอะไรเอาดีพี่สายอะไร
สายไม่รู้ดิ
สายเปย์สายเปย์
ฝากผู้หญิงคนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะครับ
โอ้ย
อย่าทิ้งเขานะครับอ่าเอาพี่เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องรายการที่เราจะจัดขึ้นในอาทิตย์หน้านะว่ารายการนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงและเหตุผลที่เรามาจัดเพราะอะไรแต่อยากรู้เลยทีแรกเลยอยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นหลงหวังหลงหวังนี่คืออะไรถ้าผมผมแบบคนไม่รู้รายการของคนจีนอะลงมาจัดอะแต่นี่คืออะไรอยากรู้
ให้ให้กงอะไรไป
เอ่อหลงหวังคือรายการหลงหวังครั้งนี้ก็คือมันเป็นร้านหลงหวังของลูกพี่ครับเป็นร้านหลงหวังมาล่าครับของเอ่ออยู่เส้นถนนหทัยราษฎร์ครับเขตมีนบุรีของเรานี่เองก็ลูกพี่ได้อนุญาตนะครับอนุมัติมาให้ผมจัด จัดบอลในครั้งนี้ครับเป็น หลงหวังมาล่าครับครั้งที่หนึ่งครับ
ให้ให้งบให้ให้งบมาเท่าไหร่ครับ
พี่พี่หลุยอะไรครับพี่
เขาให้ลูกพี่ให้งบมาห้าพัน
เอ่อลูกพี่ให้งบมาห้าพันครับ
เพื่อให้เราไปจัดสองแสน
เพื่อมาจัดบอลสองแสนในครั้งนี้ครับ
พี่ดูเหงื่อแตกไง
<laughs>
พอพูดห้าพันแล้วเหงื่อมันลงลงเลย ก็ก็เอาเอางี้เลยเอาคุยตรงๆเลยว่าเป็นความตั้งใจ
ครับ
ของพี่กงแล้วก็พี่หลุยอยากจัดให้คนมินบุรีเนี่ยได้เตะบอลสนุกสนุก
ใช่ครับ
ได้มีรายการเงินแสนที่ลงมาจัดในในมินบุรีของเรา
ใช่ครับ
คืออยากสร้างชื่อเสียงแหละ
ใช่ครับ
ให้จังหวัดมินบุรีเนี่ยให้ไม่ใช่จังหวัดดิ
เขตเขตมีนบุรีครับ
เขตมินบุรีเนี่ย
ครับผม
ให้คนเนี่ยรู้จักไปทั่วประเทศ
ครับก็หนึ่งเลยเนี่ยผมอยากให้ เขตพื้นที่แถวเนี้ยหรือว่าน้องๆพี่ๆลุงป้าน้าอาแถวๆเนี้ยอยากให้เขารู้ว่าเออเนี่ยบอลเงินแสนเขาเตะแบบนี้
อ่าฮะ อือ
ไม่ใช่ว่าบอล ไม่ใช่ว่าดูถูกหรือว่าบอลพื้นฐานทุกทุกอย่างมีพื้นฐานมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าอีก
ครับ
การที่เราจะยกระดับขึ้นมาเนี่ยการเตะบอลเงินแสนกับเงินบอลเงินหมื่นเงินพันเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะคนละอย่างกันเลย
อ่าฮะ
ถ้าเขามาดูระดับเงินแสนเตะกันเนี่ยมันจะมันอีกระดับมันอีกอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
มันอีกระดับหนึ่ง
อ่าฮะ
อยากให้ทุกคนลองมาชมดูครับพี่ๆน้องแถวๆนี้ลองมาชมดูได้ว่า บอลเงินแสนเขาเตะกันแบบไหน
ครับ
ครับผม
แล้วนึกยังไงอ่ะพี่สองคนถึงมาเข้าวงการของฟุตบอลเดินสายได้ อย่างพี่
นึกยังไงตอนแรกผมแค่เตะบอลธรรมดาครับ
แค่เตะบอล
จากนี่เลยครับต้องพี่หลุยครับใช่ครับ
พี่หลุยอ่ะ พี่หลุยคนคนดึงพี่ไปเตะบอล
ใช่ครับไม่ใช่ครับผมไปกับเขา
อ่าฮะ
เตะด้วยกันไง
ครับ เตะด้วยกันเตะด้วยกันครับแล้วก็เลยเลยชอบ
อ๋ออ๋อ
ชอบในว่าเฮ้ย ฟุตบอลเดินสายเป็นแบบไหนวะอยากรู้ว่าเฮ้ยมันต้องไปแบบไหนวะอ๋อมันคือมันเป็นแบบนี้พอได้สัมผัสแล้วมันอ๋อมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ ผมก็เลยเอ้ย สักวันหนึ่งอะ อยากจะกลับมาจัดแถวบ้านเราบ้างวะ ครับประสบการณ์ที่เรา ไปเที่ยวมาหลายๆที่ครับ
ไปเตะเราใช้คำว่าไปเตะบอลดีกว่า
ใช่ครับ
เราจะใช้คำว่าไปเที่ยวบอล
ไปเที่ยวดีกว่าผมก็เหมือนไปเที่ยวแล้ว
ผมแต่ผม
พี่พี่อย่าใช้คำว่าเที่ยว
อันนี้อันนี้ที่ถามว่าเข้าวงการบอลเพราะนี่จริงๆผมจะไปเที่ยวกันครับ
<laughs> ใช่
ผมไปเที่ยวกันแล้วส่งบอลไปด้วย
ไป ไปหาที่เที่ยว
ใช่
ใช่ครับ
แต่ไปบอกเมียที่บ้านว่าส่งบอล
ใช่ครับ
คือคำว่าฟุตบอลมันร้อน หนึ่งเมียไม่ตาม
เมียไม่ตามแน่
ลูกไม่ไป
ลูกไม่ไป
ทุกอย่างสบาย
อย่างอย่างพัทยาเนี่ย
อ่ะ
อย่างพัทยาเนี่ย ไอ้พูลวิลล่ากับที่กินเนี่ยเผลอเยอะกว่าค่าตัวนักเตะ
<laughs>
มีอะไรนอกจากนั้นไหมนอกจากที่พักแล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ก็เออก็ไปดูสาวๆต่างถิ่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
เออ
อย่าให้ผมพูดออกนี่เดี๋ยวซวยดิ
<laughs> เปลี่ยนคนชงเหล้า
เออ อ่าอ่าอ่า พี่กงก็ไม่ค่อยถนัดในเรื่องนี้
ผมไม่ค่อย พี่หลุยมาเนี่ยผมหันหลังเลยผมเอาจริงๆผมหันหลังจริง
โยนให้อย่างเดียว
พี่หลุยก็รู้
แต่สงแต่สงกรานต์นี่ผมไม่ได้เป็นคนชวนนะ
อ่าฮะ
สงกรานต์เนี่ย
ไม่เอาดิไม่เอาดิ
หนักเลย ไม่ครับที่ที่จัดที่ที่จัดอันนี้คือแบบต้องขอบคุณลูกพี่โรจน์ด้วยคือคือเหมือนจุดประกายให้พวกเราใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
<laughs> ที่เอื้อเฟื้อ
ใช่แล้วทีนี้ทีนี้ก็พอดีมาคุยกับ เฮียเฮียชา
แค่ชาครับ
เฮียชาก็เอาด้วยหมดเลยเพราะว่า คือที่นี่ยังเอาผมที่ผมรู้สึกมาคือโซนนี้ยังไม่มีบอลสองแสนแน่นอน
อ่าฮะ
เงินแสนยังไม่มีเลยมีไฮไอจัดไฮไอไปจัดหนองจอก
อ่าฮะ
แต่โซนนี้ยังไม่มีเลย
อ่าฮะ
แล้วคือโซนนี้จะมีจะจะเป็นบอลหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเยอะมากเด็กๆแถวนี้เก่งเยอะมากแต่คือพอ
ใช่ครับ
คนแถวนี้เขาก็จะไม่ส่งเงินแสนเขาคิดว่าสู้กันไม่ได้อะไรเขาก็ไม่ค่อยส่งกันใช่ไหมคือถ้าไปไกลๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กล้าลงทุนกันเงี้ย
พี่กำลังจะบอกว่าพี่กำลังจะปรับความคิด คนมีนบุรีว่าพวกมึงสู้คนอื่นได้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าผมฟังจากการพูดคือพี่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยพวกมึงอะเล่นดีอยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่าผมเคยตอนนั้นผมตีคู่มากับมาดามบีเลยที่มาดามบีลมหนาวมาดามบี
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
มาดามบีผมบอกกับมาดามบีตัวดีกว่าผมเยอะ
อ่าฮะ
แต่มาดามบีได้ที่สองไอสนามพีเจ
อ่าฮะ
แต่ของผมเนี่ย ซ้อมตลอดเหมือนกันนักเตะดิแถวนี้หมดเลยโนเนมทุกวันนี้เอาง่ายๆว่าพอหยุดปุ๊บตอนนี้ไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้
อ่า
คือไม่ได้แล้วคือตอนนั้นอ่ะพอซ้อมซ้อมด้วยกันแค่ซ้อมด้วยกันทุกวันอ่ะ ผมไม่ได้แชมป์สนามแอเรียหกเก้าได้แชมป์สนามไปนะมีถ้วยอยู่ด้วย คือผมจะบอกว่าจริงๆถามว่าสู้ได้ไหมมันอยู่ที่ อยู่ที่ความตั้งใจของแต่ละคนด้วยแล้วก็อยู่ที่แบบการซ้อมด้วยครับถ้าไม่ซ้อมนี่สู้ไม่ได้ผมเจอกับนี่ พวกสุภวุฒิเถื่อนกลางด้วยเจอทีมดอนทหารบก
อืม อืม
ผมนำก่อนสองลูกเลยแต่เขาก็ตีเสมอจนแต่สุดท้ายก็ไปชนะจุดโทษเขา
อ่าฮะ
เราสู้ทีมอย่างนั้นได้คิดดูดิตัวนั้นตัวลีกทั้งนั้นเลย
แต่ว่าเราตัวคือเด็กมิ้นท์อ่ะ
ตัวลีก โนโนเนมอ่ะ
อ่าเด็กบ้านอ่ะ
แต่มีแต่มีตัวชูโรงก็มีไอปอไอปออยู่ตัวหนึ่งครับที่เหลือก็เด็กแถวนี้หมดเลยเด็กเตะลีกแถวนี้หมดเลย
อ่า อ่าฮะ ก็แล้วแล้วขอทราบหน่อยได้ไหมพี่เวลาที่เรา ออกมาจัดเรารู้เหตุผลมันหมดแล้ว
ครับ
แต่ผมอยากจะรู้ว่าเวลาที่เราเนี่ย ไปส่งทำการแข่งขันเนี่ยแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยหมดประมาณเท่าไหร่
พูดไปเลยพูดเลยพูดเองเลยพูดเองเลย
เอาพี่พูดเลยครับพี่
พูดไปเลย
พูดเลย
เอาเลยคนจ่ายเงิน
อ๋อ
คนจ่ายเงินพูดเลยครับ
นี่กลัวเมียรู้เปล่า
นี่ พูดเลยบางที
ก็ถ้าเสาร์สองวันเนี่ย มีแตะแสนอยู่ครับ
แต่แสน
คือแต่ผม อาจจะแบบจ่ายค่าตัวนักเตะอาจจะไม่หนักเหมือนทีมใหญ่ๆนะแต่คือถ้าสองวันก็มีก็ค่าที่พักค่ากินส่วนใหญ่ก็กินนี่ก็มื้อนึงก็หนักอยู่นะ
อ่า อ่าเพราะว่าเอาเอาเรื่องจริงนะผมเคยไปสัมผัสกับ ทีมพี่หลุยมาแหละ อาจค่าตัวอาจจะไม่หนักแต่ผมต้องบอกว่าอยู่กันแบบพี่แบบน้องแต่ต้องบอกว่ากินอิ่มนอนหลับอ่ะ
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะอะไรนะบางทีผมก็ทำอะไรเกินตัว
อ่าฮะ
บางทีก็แบบดงเด็กมา บางทีจ่ายค่าเด็กผมก็สะดุ้งเหมือนกันอ่ะค่าตัวนักเตะผ่านไปวันหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะ
เออ ผมก็เสียดายตังค์นะบางที
ที่จะได้ตังค์แต่ก็ความสุขนะพี่
แต่ตอนนั้นมันไม่เสียดายไง
อ่า
อืม
ใจมันสู้ด้วยแหละ
แล้วมัน
แต่มันสู้
ใช่
ยิ่งแบบเข้ารอบเข้ารอบเข้ารอบนะยิ่งรายการล่าสุดนี้เป็นไง
ความหวัง
<laughs> ไปงานไหนเนี่ย
ก็มีความหวัง
รายการห้าลูกดับไฟเนี่ย
พัทยา โอ้เสียดาย ฝนตกนี่โถเอ้ยผมเสียดายนี่ผมพูดจริงนะ คือที่มาเนี่ยต้องขอบคุณพี่หนึ่งเนี่ยพี่หนึ่งก็ช่วยนั่งพอเข้ารอบแต่ละทีนั่งคุยกันว่าเฮ้ยจะเอาใครมาเสริมดีอะไรเงี้ยแต่ละคนที่มานอนอยู่บ้านผมหมดเลยนะไม่ได้ไปต้องเช่าโรงแรมอะไรนั่งกินข้าวกินอะไรอยู่บ้านผมกันหมดเลย
อ่า อ่าฮะ
วันนั้นผมพูดจริงถ้าเกิดอันนี้ปกติผมอ่ะไม่เคยจะคิดว่าเอ้ยจะสู้ใครได้นะแต่อันเนี้ยผมบอกเลยผมสู้ได้ผมว่าผมสู้ได้ยันรอบชิงด้วยแต่ทีเนี้ยไปโดนไอ้วันนั้นฝนตกอ่ะ คือแบบไอ้ตัว steal มา <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ใช้เลยคือเล่นอะไรไม่ได้เลยคือวัดอะไรไม่ได้เลยโดนไปก่อนสามส่วนแรกผมคิดว่าโดนดับไฟแล้ว
พี่หนึ่งไหนอานนท์นะ
พี่หนึ่งวานนท์ เดี๋ยวดิ
แต่ก็แต่ก็มันมันพูดถึงมันน่าเสียดายนะมันด้วยสภาพอากาศอะไรหลายๆอย่างด้วย
เออนะ เออ กำลังมาอยู่แล้ว
และ และทุกวันนี้แบบบอลเลื่อนไปทุกอย่างลำบากหมด เพราะว่าค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
บานต่อไปเรื่อย
ใช่
ถ้าเลื่อนออกไปวันหนึ่งค่าใช้จ่ายบาน
ใช่ใช่ วันนั้นผมก็คิดเหมือนกันว่าก็ผมก็ไม่อยากให้ให้เลื่อนเหมือนกันเพราะว่าอีกวันหนึ่งน้องๆก็มีเตะที่อื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเราจะไม่ครบ
ใช่ ค่าที่พัก ค่าเดินทาง ไหนจะอะไรอีกมาวันแรก
ไอ้ไอ้ที่พักมันไม่เท่าไหร่เพราะว่าอยู่บ้านผมมันหมดวันนั้น
ก็ก็ก็จบแล้วล่ะ
ครับ
เรียบร้อยลมหนาว
เรายังมีอันโนอยู่
ยังมีอันโนอยู่
วันนี้จะรอดไปไม่รู้เลย แต่ผม
แล้วขอฮะ
แต่ผมมาแทงฝั่งตรงข้ามมาตลอดนะมันก็มันก็ชนะมาตลอดเลยผมงงกันเนี่ย
เทคนเลย ก่อน พี่กงนี่ให้เลยนะ
นี่ให้ให้นี่ให้
ให้มิตรภาพครับ
ขอสปอนเซอร์ซอบุ้งเอาเอาเนี่ยนะอะไรไม้นะร้านอะไรนะปีกไม้ให้ให้ต้องให้ซอบุ้งช่วยแล้ว
ปีกไม้ปีกไม้ปีกไม้ สบุ้งครับถ้าฟัง อี พี นี้อยู่นะครับ
ครับ
ล่าสุดครับรายการนี้ขออนุญาตขอสปอนเซอร์
ขอปีกไม้
ไม่เอาเงินครับแต่ขอน้องปีกไม้มาเต้นในงานพอ
ครับ
ใช่ไหม
เออปีกไม้ไง
ได้ปะ
คือใครอ่ะ
ก็เดี๋ยวให้คุณตบตูดไง
นี่ทำไปไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อคน คนที่โดนมือเหรอ
ไม่เป็นไรเออ
เนี่ยไม่รู้ไม่รู้
อ๋อของ
เมียไม่ว่าเพราะอันนี้เขารู้เป็นคอนเทนต์อยู่แล้วไม่ว่าหรอก
เออ โอ้ยเหงื่อแตกกันหมดวันนี้เกิดอะไรขึ้นไปเนี่ย
แต่ว่าต้องเจอตี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ผมคอนเทนต์ผมเนี่ยมาถามพวกพี่ไม่ใช่พวกพี่มาถามผม
เนี่ย ความรู้สึกความรู้สึกกลับบ้านเป็นไงบ้างครับตอนเมีย
อ่า ความรู้สึกตอนกลับบ้านแหละครับก็
ใช่ครับ
ผมมาขังเมียไว้ในห้องตั้งแต่ตีสาม
เออ
เอาเรื่องจริงแล้วผมมาอยู่ข้างนอกบ้านนะยันตีห้าเมียออกมาเปิดประตูให้
กันแล้วเราด่าเมีย
ฮะ
กันว่าเราด่าเมียปิดเลยปิดประตูไว้
ใช่ผมกะแม่งขังแม่งหลับตายไปเลย
เอาให้น็อก
เอาให้น็อก
แล้ว
สุดท้ายทนไม่ได้เนี่ย
เมียเปิดให้เรา
เปิดให้หน่อยยุงกัดกูแย่แล้ว
ย ยุงกัดยุงกัดเมีย
กัดเรา
เอ้า
พี่คิดไงคำว่าผู้ตัดสิน เป่าเข้าข้างทีมนู้นเข้าข้างทีมนี้
อืม
พี่คิดว่าแม่ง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 เป็นไปได้ไหมเอาความคิดส่วนตัวเอา
อ่าเอาอันนี้นะคืออันนี้อันนี้ผมพอเข้าใจแต่อันนี้ผมไม่เอ่ยว่าคือเป่าเข้าข้างใครหรืออะไรเงี้ย
อ่า
แต่วันนั้นเดี๋ยวผมเห็นกับตาเลยคือผมเล่นอะไรวะ อันนี้เลยเจออโนเจอกักหมาใช่ไหม
อ่าฮะ
อโนเจอกักหมา
อ่าฮะ
ตามหลักเขามองว่าคือยังไง ยังไงแม่งมีเสมอแน่เว้ยอะไรนะผมก็ผมก็ดูไลฟ์สดแต่ผมแทงกักไอ้ผมแทงอโนนะ ผมแทงอโนจริงนะ
คือคือแทงนี่คือเชียร์นะแทง
แทงใจเจียคือคือแทงมึงตีดีดีอะไรเงี้ยมึงตีดีดีอย่างเงี้ย
เออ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 
ผมก็ดูพอสุดท้ายจบ อ้าวสุดท้ายกากหมาก็ตกรอบปกตินะไม่ได้อะไรคือความรู้สึกผมก็เออจริงๆมันก็ได้ผมยังพูดกับน้องเลยจริงๆคิดกันเองว่าไม่ไม่ใช่น่าใช่อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
คือจริงๆกรรมการนะคือแต่บางทีอ่ะอย่างที่ผมลงไปอ่ะ ผมก็มองนะไอ้เหี้ยทำไมแม่งเป่าเหี้ยอะไรวะแต่พอมองไปมาเอ้าเหี้ยมันก็เป่าฝั่งนู้นเหมือนกันเว้ย
เออ
คือมันก็ มันต้องแล้วแต่มุมมองอ่ะบางทีบางทีผมว่าบางทีเคยเคยไปเป่าตัดสินไหม
อ่าฮะ
ผมเคยนะ
อ่าฮะ
แม่งไปไหนแล้วผมยังมองบอลอยู่เลยไอ้เหี้ยแม่งฟาวผมจะลืมเป่ามันเพลินดูบอลเราวนแต่ดูบอลอยู่
เออ ใช่
เพลิน เป็นไม่ได้
แล้วก็ความ
แล้วพี่กงคิดไง
ความรู้สึกผมนะ คุณต้องยอมรับ ในคำตัดสินครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยไม่ว่าการตัดสินของใครก็ช่าง ผมดูจากบอลพวกพรีเมียร์ลีกหรือต่างชาติเลยยกระดับขึ้นไปเนี่ยที่สูงๆเนี่ยการเป่าเนี่ย มันค้านสายตาเราบางบางลูกก็ค้านสายตาเราอยู่แล้วมีทุกที่ครับเนี่ยบางทีเนี่ยสมควรจะได้จุดโทษเอ๊ะทำไมไม่ได้ มันก็ต้องมีกันอยู่แล้วเพราะว่าบางจุดบางมุมบางที การตัดสินนะคนเราถ้ามันมันตัดสิน ตามใจคุณทุกอย่างอะ บอลนี่ไม่ <laughs> ไม่สวยแน่นอนใช่ครับบอลไม่สวยแน่นอนถ้าตามใจคุณนะมันมันมันเป็นไปไม่ได้ครับ การตัดสินคุณต้องให้เกียรติกรรมการ
อันนี้นี่คืออันนี้ที่จัดเนี่ยผมก็กุ้มเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะว่ามัน
นี่กรรมการเนี่ยพูดตรงๆตอนเนี้ย
มันไม่ใช่ว่าที่
ยังหาอะไรไม่ครบเลย
มันไม่ที่ว่าประเทศไทยหรือที่ว่าเราแค่เดินสายจัดกันอย่างเดียวที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่อื่นเขาก็เกิด แต่มันก็ต้องมันก็ต้องยอมรับให้ได้ครับเพราะว่าตัดสินไปแล้ว ใช่ครับคุณมาว่าไม่ได้หรือคุณจะมาหาเรื่องกรรมการอะไรเงี้ย
เวลาแบบไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่ประจำผมดูบอลเนี่ยแบบประจำเลย วี อาร์ ไม่เคยได้เลยไม่รู้เป็นอะไร
แต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะผมว่าเดี๋ยวนี้บอลพวกเดินสายเนี่ยดีขึ้นเพราะว่ามี วี อาร์ แล้วเริ่มมาให้ทุกคนจับผิดประชาชนทั้งนอกได้เริ่มจับผิดแล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่ากรรมการเขาไม่รู้หรอกว่าบางคนในคอมเมนต์เนี่ยเฮ้ย มันไม่สมควรได้นะไม่สมควรได้นะแต่ว่ากรรมการเป่าได้เนี่ยอ่ะมันก็มีมันมีผมผมก็ดูผมก็อยู่หนึ่งในนั้นในไลฟ์สดนะนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ ผมก็ดูอยู่ตลอดครับ
คือคือมีมีบางวีอาค้านกับเราไหม
มี
มีครับมีมีอยู่แล้ว
มีอะ
มีมี
มีอย่างเนี่ยของผมเนี่ยช็อตของผมเลยดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย ที่อ่าปืนกอไก่แก้วอะไรนะเออที่ที่ได้แชมป์
อ่า
ไอ้ปืนไอ้เออพี่ปืนพี่ปืนพี่ปืน
พี่ปืนอ่ะพี่ปืนอ่ะ พี่
ปืนเวลไหน
อยู่ไหน
อ่าพี่ปืนเมลไนท์อ่ะนะที่ได้แชมป์นะครับ
อ่าฮะ
ลูกลูกลูกสุดท้าย
ที่ว่าลูกนั้นที่ว่าเขาได้จุดโทษกันอ่ะนะ
ลูกสุดท้ายจะจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลา
อ่าฮะอ่าฮะ
ลองย้อนกลับไปที่ผมแข่งกับเขาดิ
เออ
ที่ผมไม่ได้ลูกโทษดิ
เออ
ผมน่าเกลียดกว่าด้วยซ้ำ
เออ
ผมโดนเตะข้างหลังแล้วโดน
คือเอางี้ ไอเด็กนั่น
ยันไป
คือ
เจ็บเลยนะ
ใช่
คืออันนี้เราที่คุยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ต่อว่าทีมนะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่เออไม่ได้ว่า
ใช่
แต่เราอ่ะกำลังจะพูดว่าผู้ตัดสินว่าเฮ้ยทำไมตอนที่กูโดนทำไมกูไม่ได้
คือแบบมันผ่านไปแล้ว
ใช่ถูก
แต่ทำไมพอมาถึงเป็นพี่ปืนได้ได้วะ
เออ
ใช่
คือความรู้สึกว่ามาตรฐานในการตัดสินมันไม่เที่ยงตรง
ใช่ถูก
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อ่ะแต่เราไม่ได้ตอบว่าทีมอันนี้เราต้องคุยกันตรงๆก่อน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะ
ทีมไม่เกี่ยวอยู่แล้วทีมไม่เกี่ยว
แต่วันนั้น มัน ลูกในช็อตมันคล้ายกันมากเลยแต่ของผมจะได้ได้ได้ดูดีกว่าเพราะว่า ผมโดนย่ำ
อย่าอย่าย่ำส้น
แต่ โดนย่ำโซนแต่ว่าอันนี้ของพี่ปืนเนี่ย
ย่ำส้น
แค่ไหลกระแทกนิดเดียวคือลงไปปุ๊บได้ลูกโทษเลย
อ่า
ผมก็ได้ถ้าวันนั้นถ้าผมได้เนี่ยผมชนะเขาเลยนะ
ได้เลยชนะเลยชนะเลย
อ่าฮะ
เขาไม่ได้มาได้ชิงแน่
เออไม่ได้แชมป์
<laughs> จริง
เขาไม่ได้แชมป์
วันนั้นน่ะผมเขี่ยเขาไปเลยวันนั้น
ดับฝันเลย
ขิงขิงเลย
น่ะ ขิงไว้หน่อยขิงไว้หน่อย
ไม่ไม่ไม่ได้
แชมป์ขิงได้
ไม่ได้ ไม่ได้ขอโทษพี่ปืนไม่ได้ไม่ได้นี่นะไม่ได้คือพูดกันเลยคือพูดถึงว่าพูดถึงว่าไม่ผมจะคุยเล่นอยู่โอ้โหถ้ามันได้จุดโทษชิบหายแล้วพี่ปืนไม่ได้แชมป์
ขอโทษนะพี่ขอโทษนะผมขอพูดอ่ามันความเป็นจริง วันนั้นนะพูดถึงความเป็นจริงนะถ้าวันนั้นถ้าผมได้นะพี่ไม่ได้แชมป์แน่นอน
กำลังจะบอกว่าพี่ปืนต้องขอบคุณผมนะ นี่นะผมไม่เอาเรื่องวันนั้นนะพี่ถึงได้แชมป์นะ
<laughs>
แล้วถ้าวันนี้เลยเราย้อนหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
อยากขอบคุณใครมากเลยในการจัดรายการวันนี้
อย่างแรกเลยก็ขอขอบคุณนะครับลูกพี่ใหญ่นะครับที่สนับสนุน บอลในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นได้นี่ก็คือลูกพี่โรจน์นะครับ เจ้าของหลงหวังมาล่านะครับแล้วก็เจ้าของสนามนะครับเฮียชานะครับผมสนามชาแม่นะครับที่เอื้ออำนวยการสนามให้เราจัดบอลในครั้งนี้ด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ บอสต้นนะครับ
วัดแจ้
แล้วก็บอสแจ้นะครับ แล้วก็เฮียไอซ์นะครับ ก็บางมานด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับบางมานที่ว่ามาทำรายการในวันนี้ครับ
ครับ ครับก็เอาเรื่องจริงนะ
ก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ
วันนี้เป็นวันที่ชุลมุนชีวิตผมมากทุกแม่งทุกอย่างเลยเช้าธุระยุทธยากลับมาที่บ้านจากที่บ้านเสร็จมานี่กูยกเลิกไปประมาณสองคนแล้ววันเนี้ย จริงราชบุรีไม่ได้ไปขอโทษด้วยครับปทุมไม่ได้ไปขอโทษด้วยครับเพราะว่าแผนงานผิดหมดเลยเขาบอกว่าวันนี้วันวันนี้ตรงกับวันอังคารรอบรองที่ พี บี เอส
ใช่
อ่ารอบรองที่บางบอนเขาบอกว่าวันนี้ไม่มีเตะผมก็เลยแผนทุกคนที่อยากจะคุยอยากจะนัดกันเลยคุยวันนี้ทั้งหมดเลยเริ่มตั้งแต่สองโมงเช้าเลย
ครับ
นู่นน่าจะจบประมาณเที่ยงคืนทุกอย่างสุดท้ายเตะ แผนเลิกหมดเลยเท่ากับวันนี้ผมเหลือธุระอยู่สองคนหนึ่งสองเออสามคนแค่นั้น โอเควันนี้ฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อยที่ติดตามพวกพี่สองคนอยู่แล้วก็ฝากติดตามเชียร์ฟุตบอลทีมเราด้วย
ครับฝากถึง เอ่อก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี แถวแถวเขตมีนบุรีแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ในทางโซเชียลนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ใครดีพี่
ขอบคุณเทิร์นโปรแล้วนะครับ
ขอบคุณเทิร์นโปรที่มาจัดบอลครั้งนี้ให้ด้วยนะครับ
ใช่ถ้าอันนี้บอกเลยคือถ้าถ้าไม่ได้ใช้ทางทีมงานเทิร์นโปรนี่คือรายการเราอาจจะแบบ
ขอบคุณ เอฟซีแถวแถว
อาจจะแบบ มันยังไงอ่ะมันอาจจะทีมอาจจะไม่เต็มกันแหละ อะไรพวกนี้คือเพราะว่าตอนนี้เทิร์นโปรคือติดลมบนแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
คือแล้วคนเวลาคนดูอย่างเมื่อคืนนี้ดูเป็นหมื่นเลยนะ
อ่าฮะ
เมื่อคืนนะหมื่นเยอะมาก
คืนคนดูหมื่นห้าหมื่นหก
อืม
อืม
เยอะมาก
ก็ตามกระแสฟุตบอลแต่ละคู่
ครับ
นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณพี่ชายทั้งสองคนเดี๋ยววันนี้ผมมีของมามอบให้แล้วแต่ผมลืมหยิบมาแป๊บนึง วันนี้ก็มีเสื้อมาฝากนะครับคนละตัวเป็นเสื้อของผมเอง
บางนาจัดให้
คอลเลกชันใหม่ ตัวแรก นี่ถือว่าเป็นสองตัวแรกของรายการเลยที่เปิดมาเ
อ๋อตัวแรกเลยครับ
โอ้ย
พราะว่าอันอันเก่าจะเป็นแถบ
ครับ
อ๋อนี่คือชุดใหม่ครับ
แดงขาว
อ่า
อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งทำเสร็จมาครับ ผมได้ครับผม
บางนาจัดให้
ได้ครับ ขอบคุณครับพี่หลุยครับแล้วก็
ใส่ไปแล้วผมจะเป็นเหมือนบางนานไหม
ไม่เหมือนครับไม่ต้องตีตูดครับแล้วก็สลับแข้งคุณซัดคาร์บอนครับโอเคครับ
ได้ ขอบคุณมากครับ
ครับโอเคครับวันนี้ครับบางนาจัดให้ วีสอง
อ๋อ
ครับลาไปก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามกัน อาทิตย์หน้า กับรายการ หลงหวัง
ตรงมาล่าโอเพ่นคัพครั้งที่หนึ่งครับ
หมาล่า
สองแสนเขตมินบุรีครับพี่น้องครับมินบุรีมาดูกันเยอะครับ ไป วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ